คนอื่นเขาจะทำอะไร ก็เรื่องของเขา แต่ใจเราจะสุขหรือทุกข์ มันเรื่องของเรา ใครบางคน ผ่านเข้ามาเพื่อให้เรารัก และผ่านไปเพื่อให้เรารู้จักธรรม อย่าใช้ชีวิตเหมือนรอรถเมล์สายที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ จงลุกขึ้นแล้วเดินไปหาจุดหมายของเราเอง ก่อนที่จะค่ำมืดไปเสียก่อน สมบัติที่แท้จริงที่เรามี คือบุญกับบาป นอกนั้น พอตายไปก็ไม่ใช่ของเราสักอย่าง รักแท้พิสูจน์ด้วยการกระทำที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่คำพูดที่น่าฟัง รักแล้วทุกข์ซ้ำซาก อาจถึงเวลารักตัวเองให้เป็นธรรมะบ้างแล้ว ความรักที่ดี คือรักแล้วเรายังเป็นตัวของเรา ไม่ใช่รักแล้วเราต้องกลายเป็นเงาของใคร ความรักที่ดี คือรักแล้วเรายังเป็นตัวของเรา